สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายผิดปกติค่ะ ในทางโหราศาสตร์เรียกว่าโคจรวิปริต ในที่นี้ก็คือการเดินช้าแล้วก็หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ซึ่งระยะเวลาในการให้ผลก็จะไม่เท่ากัน เริ่มจากดาวเสาร์ ดาวพฤหัส มฤตยู แล้วก็ดาวอังคารค่ะ เรียงตามลำดับ ที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้นะคะ ซึ่งอันที่จริงดาวพุธก็เป็นดาวที่แทบจะเดินผิดปกติตลอดทั้งปี แต่ว่าด้วยความที่เขาย้ายราศีไวค่ะ เราก็เลยเอาไปขยายความในคลิปรายเดือนแทนนะคะ และชื่อภพเรือนที่คุณเห็นอยู่นี้ อริ มรณะ วินาศ เป็นภพเรือนที่ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคปัญหาความเสียหาย ฉะนั้นนะคะ เมื่อใดที่คุณเห็นว่ามีดาวเข้าไปตกอยู่ในภพเรือนเหล่านี้ ควรมองนะคะในทางลบไว้ก่อนก็ไม่เสียหายค่ะ เพื่อความไม่ประมาท และพอนะคะ แจกแจงออกมาเป็นแต่ละเดือนให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น จะเห็นนะคะว่าดาวเสาร์เริ่มหยุดนิ่งอยู่กับที่ก่อนเป็นดวงแรก ตอนนี้ก็อาจจะแค่เริ่มเห็นสัญญาณของอุปสรรคนะคะ อาจจะยังไม่ได้ส่งผลเด่นชัดเต็มที่ เพราะว่ายังคงได้รับอานิสงส์ที่ดีของดาวพฤหัส ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้อยู่ค่ะ เขาจะค่อยๆนะคะให้คุณรับรู้ถึงอุปสรรคความยาก แต่ว่าหลังจากกันยายนเป็นต้นไปนะคะ เมื่อดาวพฤหัสและมฤตยูก็จะเดินนิ่งอยู่กับที่เหมือนกัน ถือว่าสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้เราจะไม่มีดาวตัวช่วยกันแล้วนะคะ เพราะเวลาที่ดาวดวงอื่นเสียหรือว่าส่งผลอ่อนกำลัง ดาวพฤหัสช่วยได้ค่ะ แต่ว่าถ้าดาวพฤหัสอ่อนกำลังซะเองนะคะ ไม่มีดาวดวงไหนช่วยได้ จากที่เป็นอยู่นี้นะคะ หลายๆอย่างก็จะเพิ่มดีกรีความยากความติดขัด การใช้ชีวิตในบางแง่มุมก็จะรู้สึกยากขึ้น อย่างเห็นภาพได้อย่างชัดเจนค่ะ และดูเหมือนว่านะคะ เดือนพฤศจิกายนจะหนักหน่วงที่สุด เพราะว่าดาวแต่ละดวงก็จะอยู่ในจุดสีแดงทั้งหมดเลย หรือแม้แต่กระทั่งเดือนธันวาคมเองก็ตามนะคะ ต่อให้ดาวเสาร์จะเริ่มกลับมาเดินปกติ แต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังคงกลับไปเป็นสีเขียวไม่ได้ และการโคจรวิปริตที่มีผลไปถึงสิ้นปีนะคะ ก็คือคาบเกี่ยวไปถึงต้นปีหน้า ฉะนั้นนะคะ ช่วงปลายปีไปจนถึงต้นปีหน้า เราคงต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าทิศทางจะไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย เจตนาที่ทำคลิปนี้นะคะก็เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้คุณทราบสถานการณ์ล่วงหน้านะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ กับสถานการณ์ที่ส่งผลไปในทางลบนะคะ ให้สอดคล้องกับการเดินผิดปกติของดาวในแต่ละดวง ซึ่งความผันผวนต่างๆนี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ในช่วงครึ่งปีหลัง แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย ความหนักเบาในชีวิตไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ ซึ่งการตีความภาพรวมแบบนี้นะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง ไว้เพื่อป้องกันเท่านั้นค่ะ ในจุดที่คุณคิดว่ามีความเสี่ยงนะคะ ก็อย่าประมาท ส่วนอะไรที่ฟังดูแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคุณ ก็ฟังผ่านๆนะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ได้ การตีความในหลายๆจุดนะคะ เราจะอธิบายแบบผสมดาวไปเลยค่ะ เพราะว่ามีความเชื่อมโยงกัน อันไหนแยกตีความได้เราจะแยกให้ สำหรับลัคนาราศีมังกรนะคะ ดาวทั้งสี่ดวงนี้ไม่ได้ตกอยู่ในภพเรือนที่เสีย แต่ณปัจจุบันนะคะ ที่เราพยากรณ์อยู่นี้ ดาวดวงอื่นๆนะคะ เขาทยอยเข้าสู่ภพอริ สำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ เราแนะนำอยากให้คุณฟังคลิปปลายเดือนกรกฎาคมค่ะ เพราะว่าจะเห็นภาพของอุปสรรคที่กำลังก่อตัวได้อย่างชัดเจน ซึ่งมีผลนะคะ ทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ ให้คุณทราบตรงจุดนี้ไว้ก่อนนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะเน้นแค่ดาวสี่ดวงนี้เท่านั้น เริ่มจากนะคะที่อยากให้คุณลองสังเกตเดือนมิถุนายนในแต่ละปีของพวกคุณนะคะ ว่ามันจะเริ่มมีเรื่องยากๆแล้วก็อุปสรรคต่างๆก่อตัวขึ้น เพราะว่าเป็นช่วงที่ภพอริของพวกคุณจะแสดงผล ถ้าคุณยังจำกงล้อแห่งโชคชะตากันได้ จะเห็นนะคะว่าภพอริอยู่ในเดือนมิถุนายน เรื่องยากต่างๆนะคะ เริ่มก่อตัวแบบเห็นภาพได้อย่างชัดเจน พอเดือนสิงหาคมนะคะ ภพมรณะก็จะออกฤทธิ์ตาม ซึ่งในคลิปปลายเดือนนะคะ ผลของภพอริ อุปสรรคต่างๆที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ตอนนี้ ย่อมที่จะมีผลมาถึงปัจจุบันนะคะ โดยที่เรื่องบางเรื่องนะคะ ก็ยังดำเนินเลื่อยไปจนถึงเดือนสิงหาคมได้ ไปถึงภพมรณะ ถึงตอนนั้นนะคะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง แต่ละคนนะคะ ก็จะมีความพลิกผันในชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าที่อยู่อาศัย บางคนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลง เป็นไปได้ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะ ชั่วคราวหรือว่าถาวร ความสัมพันธ์กับบางสถานะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ จบความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าไป คนใหม่มา การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกัน และเดี๋ยวพอนะคะ ตั้งหลักปรับตัวกันได้ ก็จะเกิดความพลิกผันอีกครั้งนะคะ ในช่วงที่ดาวทยอยย้ายเข้าภพวินาศ ช่วงเดือนธันวาคมนะคะ คาบเกี่ยวปีหน้าไปเลย นี่คือสามช่วงของความพลิกผันที่ถูกกำหนดมาอยู่แล้วนะคะ ของลัคนาราศีมังกร ยังไม่เกี่ยวกับดาวที่โคจรเข้าไปนะคะ เพราะว่าดาวแต่ละดวงก็จะเป็นตัวบ่งบอกเรื่องราวต่างๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เราให้หลักการตรงนี้เพื่อว่าให้คุณไปสังเกตตัวเองกันนะคะ ว่าช่วงของความพลิกผันในชีวิตก็จะไม่ค่อยพ้นสามช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับดาวที่โคจรเข้าไปด้วยนะคะ ว่าจะส่งผลยาวนานแค่ไหน และจะว่าไปนะคะ ดาวทั้งสี่ดวงนี้อยู่ในองศา และก็มีความเชื่อมโยงกับลัคนามังกรอย่างชัดเจน เป็นตำแหน่งที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้คนทั้งสิ้นค่ะ และถ้าจะไล่กันไปตามลำดับเหตุการณ์นะคะ ที่ดาวเริ่มเดินผิดปกติ ก็ต้องเริ่มจากดาวประจำราศีของพวกคุณก่อนเลย ลองนึกภาพตามเรากันไปแบบง่ายๆนะคะ เมื่อดาวที่เป็นตัวแทนเกิดความสะดุดติดขัด ก็มีผลทำให้การขับเคลื่อนตัวตนของคุณ ก็จะเกิดความสะดุดติดขัดตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดการตัดสินใจ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญสำคัญที่จะต้องตัดสินใจ พยายามอย่าคิดหรือว่าตัดสินใจแต่เพียงลำพังค่ะ มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ วิธีแก้เคล็ดสำหรับเรานะคะ ก็คือต้องอาศัยคนอื่นเข้ามามีส่วนในการขับเคลื่อน เพราะเมื่อใดที่ดาวประจำราศีไม่ส่งเสริม บางทีเราก็ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ หากัลยาณมิตรที่ดีให้เจอนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ และก็เป็นไปได้กับทุกสถานะ หรือนะคะ ถ้าดูแล้วเรื่องที่คุณอยากที่จะปรึกษา หวังพึ่งใครได้ยากจริงๆ ก็ไม่ควรนะคะที่จะพาตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องที่ไม่จำเป็น ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทในทุกรูปแบบนะคะ อะไรที่ดึงจังหวะรอไว้ก่อนได้ก็ควรที่จะรอ เรื่องบางเรื่องนะคะ ฝืนไปนอกจากจะได้แค่เสมอตัว ก็อาจจะทำให้เกิดผลเสียบางอย่างตามมาได้ อีกทั้งนะคะ ไม่ควรที่จะมีเรื่องของคู่แข่งหรือว่าคู่กรณีโดยที่ไม่จำเป็น สร้างศัตรูนั่นแหละค่ะว่าง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าดาวตัวแทนคู่กรณีของคุณมีกำลังที่เหนือกว่า ทำอะไรในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็จะทำให้เกิดความยุ่งยากในชีวิตเปล่าๆค่ะ คนที่มีเรื่องของการฟ้องร้อง มีคู่ความก็จะเหนื่อยมากเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือไม่ก็ตาม แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่ดาวเข้าไปพักองศาอยู่ในภพเรือนที่ไม่ได้เสีย มีพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ตอนนี้นะคะ ก็เข้าไปอยู่ในภพที่สาม ภพสหัชชะ ซึ่งก็ถือว่ามีด้านที่ให้อานิสงส์ที่ดีอยู่ ถึงแม้ว่านะคะ จะเข้าไปสร้างความปั่นป่วนที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงได้บ้าง แต่ว่าถ้าช่วงปลายปีนี้นะคะ ถ้าจะมีเรื่องอะไรที่ยุ่งยากที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัวญาติพี่น้อง ก็อาจจะมีส่วนของดาวพฤหัสนะคะ เข้ามามีส่วนด้วยค่ะ เพราะเขาเป็นดาวเจ้าเรือน เมื่อคุณภาพของดาวลดลง ความเกี่ยวข้องของดาวในเรื่องนั้นๆ ก็จะมีความเสื่อมถอยตามไปด้วย อาจจะพึ่งพาญาติพี่น้องได้ยากนะคะ สำหรับบางคน แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ดาวเสาร์พักองศาอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ เรามองว่าการเงินของคุณยังมีการขับเคลื่อนค่ะ แต่ว่าจะบอกว่าจะพูดว่าดีเลยก็พูดได้ไม่เต็มปาก แต่ว่าท่ามกลางนะคะ เศรษฐกิจของบ้านเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ดูแล้วนะคะก็ยังมีทิศทางที่ดีกว่าอีกหลายๆลัคนา เรื่องของการทำมาหาได้นะคะของพวกคุณเราจัดให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางแล้วกันค่ะ ยกเว้นนะคะว่าถ้าใครมีอาชีพที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ ที่ดินผู้รับเหมาอู่ซ่อมรถ ก็อาจจะต้องวางแผนหาทางหนีทีไล่หรือว่าต้องปรับตัวกันยกใหญ่ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์นะคะจะเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงค่ะ จะทำให้สายงานอาชีพนี้ไปต่อได้ยากสักหน่อย หรือว่าใครนะคะที่คุณมีแผนที่จะขายอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะขายออกได้ยากเช่นกันค่ะ สำหรับดาวดวงนี้นะคะในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เรามองว่าเหมาะกับการปูรากฐานในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ หรือว่ามีความคิดมีความสนใจที่จะทำ แต่ก็ไม่สามารถนะคะที่จะไปเร่งรัดเอาผลสำเร็จได้ การปูรากฐานก็คือการทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เรายกตัวอย่างเรื่องของการศึกษาหาความรู้แล้วกันนะคะ เรียนในสิ่งที่มีความซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลา เป็นอาชีพเฉพาะทางใดด้านหนึ่งก็ได้ค่ะ ฝึกให้ชำนาญนะคะ ให้รู้จริง ดูแล้วนะคะว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคต นี่ถึงจะเหมาะกับสิ่งนี้นะคะ ที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานที่คุณทำอยู่ได้ด้วยได้อันนี้แนะนำค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีความเชื่อมโยงไปถึงดาวพฤหัส สำหรับผู้ติดตามเรามาก่อนหน้านี้นะคะ และได้มีโอกาสได้ฟังคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็น่าที่จะเคยพอได้ฟังคำนี้นะคะว่า จำความรู้สึกสี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วให้ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ มีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่ และสำหรับผู้ฟังใหม่นะคะ อาจจะได้ยินแต่สิ่งดีๆจากดาวพฤหัสกันมา มาฟังในด้านที่คุณจะต้องตั้งรับกันบ้างนะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้ดาวได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ค่ะ แต่ว่าเมื่อใดที่ดาวเดินผิดปกติ อานิสงส์ในด้านที่ดีก็คงจะไม่เท่าเวลาที่ดาวเดินเป็นปกติหรอกนะคะ อันนี้คือหลักความเป็นจริงทั่วไป คุณความดีที่ควรจะได้มันก็จะถูกลดทอนค่ะ ถ้าเปรียบเป็นคนก็จะเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ร่างกายอ่อนแอ การที่จะหยิบจับทำอะไรมันก็จะไม่เหมือนเวลาที่ร่างกายเราเป็นปกติ ฉันใดฉันนั้นนะคะ จากที่เคยให้อานิสงส์ที่ดีก็อาจจะทำให้เกิดความสะดุดติดขัดได้เช่นกัน ซึ่งเรื่องแรกที่อยากจะเตือนก็คือเรื่องของการคบคนนะคะ ความเกี่ยวข้องด้านใดด้านหนึ่งที่คุณจะต้องทำร่วมกับผู้อื่น มีบุคคลที่สองที่สามเข้ามาร่วมด้วย เป็นไปได้กับทุกสถานะนะคะ ลองดูว่าคุณพาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร เกณฑ์ของการที่จะมีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้นค่ะ สิ่งที่ไม่เปิดเผย ซึ่งอาจจะเข้ามาในหลายรูปแบบนะคะ เป็นได้ทั้งอริศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดี หรือว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่แฝงอยู่แล้วในร่างกายนะคะ โรคประจำตัวที่เคยเป็นแล้วสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ การมีความลับ และถ้าคุณมีปัญหานะคะ หรือว่าถ้าจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือว่าผลประโยชน์กับใคร ก็ไม่น่าที่จะพ้นคนใกล้ตัวค่ะ ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน มีการทำอะไรที่อยู่ลับหลังไม่เปิดเผย มีเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบเกิดขึ้น โดยที่คุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ และการที่ดาวนะคะเข้าไปพักองศาอยู่ในภพปุตตะ เป็นภพเรือนที่ใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลนะคะ โดยทั่วไป ถ้าเป็นเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ สำหรับคนโสดนะคะ ระวังเรื่องของการคบซ้อนค่ะ ถือว่าช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนนะคะ จะเป็นสองเดือนที่มีความเปราะบางในเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจที่จะต้องเหมาะที่จะดูใจศึกษากันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป เพราะว่าหลังจากเดือนกันยายน ถ้าสถานะของพวกคุณยังไปต่อกันได้อยู่ ก็ถือว่าผ่านช่วงบททดสอบของภพมรณะได้ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันค่ะ เพราะว่าคู่ที่ศีลไม่เสมอกันก็จะผ่านภพมรณะไปได้ยาก ช่วงเดือนสิงหากันยานะคะ อีกทั้งเรื่องของการเดินทางในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปี ก็อาจจะเกิดความสะดุดติดขัดในการเดินทางค่ะ จะไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกันนะคะ อีกทั้งนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะนึกถึงสถานที่เก่าๆที่เคยไปแล้วในอดีต ส่วนจะได้กลับไปไหมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน หรือไม่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนรู้จักเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานาน การทำเอกสารข้อตกลงที่มีความสำคัญนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะผลักดันให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุดในช่วงกลางปี เพราะว่าถ้าไปถึงช่วงนั้นนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความล่าช้า ขับเคลื่อนได้นะคะ แต่ก็จะไม่ราบรื่นเท่าที่ควร และสุดท้ายนะคะ สำหรับดาวพฤหัส คุณก็น่าที่จะไม่เหมาะกับเรื่องของการเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่ค่ะ มีโอกาสที่จะเสียมากกว่าได้ ถ้าจะเสี่ยงโชคก็เอาแค่พอได้ลุ้นกันนะคะ อีกทั้งนะคะ ความเกี่ยวข้องของดาวมฤตยู ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นดาวที่เราจะไปเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ต้องพิจารณาจากดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์เป็นสำคัญ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าเมื่อใดดาวศุกร์โคจรเข้าภพมรณะแล้วก็วินาศ เป็นช่วงปลายปีนะคะ มฤตยูก็อาจจะกระตุ้นให้คุณจะต้องตัดสินใจเด็ดขาดอะไรบางอย่าง การที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรอีกใหม่อีกสิ่งหนึ่ง เป็นไปได้ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ คนเก่าไป คนใหม่มา หรือว่าเป็นเรื่องของการทำงานนะคะ ที่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ไม่ช่วงเดือนสิงหาคมก็ไปที่ปลายปีเลยค่ะ นาฬิกาชีวิตของแต่ละคนจะไม่เท่ากัน และก็มาถึงดาวเด่นของคลิปนี้นะคะ ดาวอังคาร ตรงนี้มีคำกรอนทางโหราศาสตร์มาฝากกันค่ะ อธิบายความหมายของคำว่ามนเสิร์ชพักให้ฟังกันก่อนนะคะ มนก็คือเดินช้า เสิร์ชก็คือเดินเร็ว และพักก็คือหยุดนิ่งอยู่กับที่ ทั้งสามแบบนี้ก็คือการโคจรผิดปกติทั้งสิ้นค่ะ พระเคราะห์มนเสริฐพักนานา ทำนายว่าต่างๆจะเกิดเป็น อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา อังคารเสริฐนั้นท่านว่าเกิดยุคเข็น อังคารมนจะวิกลบังเกิดเป็น มหาชนเกิดเข็นออกผีตาย จะเจ็บท้องลงแดงตายเสียมาก ความทุกข์ยากในมนุษย์สิ้นทั้งหลาย พระเสาร์และอังคารท่านพิปลาย พักในราศีร้ายจำเพาะมี คือพฤษภสิงห์มีนธนูพัก ว่าร้ายนักทำนายไว้สี่ราศี จะเกิดความชิบหายวายชีวี พระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน ตรงนี้นะคะนำมาแค่เพียงบางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่เกี่ยวกับดาวอังคารนะคะ ซึ่งช่วงที่ดาวพักบังเอิญว่าอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ไม่ได้อยู่ในราศีพฤษภสิงห์มีนธนูตามคำกลอน การให้ผลในทางลบก็อาจจะเบาบางลงไปได้หน่อยค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ เพราะถึงอย่างไรเขาก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์ค่ะ ในด้านที่ให้โทษก็ย่อมที่จะมีติดตัวมา และก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ดาวอังคารในตำแหน่งนี้ก็ไปเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่าคาดอัมพุภูมิโม ก่อนที่จะไปขยายความนะคะว่าคาดอัมพุภูมิโมคืออะไร เราจะพูดถึงเกณฑ์ทั่วไปให้คุณได้ฟังกันก่อนค่ะ แต่จะว่าไปนะคะ เราก็ติดใจกับคำกลอนหนึ่งที่ว่า อังคารพักมีศึกต่างเมืองมา ตรงนี้ขออนุญาตตีความนะคะ เรามองว่าช่วงปลายปีนี้นะคะ ช่วงที่ดาวอังคารพักองศา น่าจะมีทั้งศึกนอกแล้วก็ศึกในเลยละค่ะ ไม่ใช่เรื่องของการสู้รบนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบ เรื่องของดินแดนพื้นที่ทำกิน ต่างชาตินะคะเข้ามาหาผลประโยชน์ในบ้านเมืองของเราอย่างเสรี จากที่มีอยู่แล้วนะคะก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้น เพราะว่าดวงเมืองเองนะคะที่เราเพิ่งทำของลัคนาราศีเมษจบไป ก็มีความเสื่อมถอยในเรื่องของศีลธรรมกฎหมาย มันสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ ตรงนี้ก็มีความสอดคล้องกับทั้งดาวเสาร์และก็ดาวพฤหัส แต่ละประเทศนะคะก็จะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเลือกข้าง การติดต่อดีลงานผลประโยชน์กันแบบลับๆ ลองติดตามดูกันต่อไปนะคะ และสำหรับนะคะดาวอังคารในตำแหน่งนี้ของพวกคุณเล็งลัคนา ซึ่งก็จะไม่พ้นนะคะที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ มีผลนะคะกับหลักทรัพย์และก็ความมั่นคงรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เรื่องของครอบครัวนะคะ ถ้าครอบครัวไหนมีเรื่องของมรดกพินัยกรรมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปัญหาอย่างชัดเจนส่วนหนึ่ง เพราะว่าเรื่องของลาภผลนะคะ ไม่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน ก็อาจจะนำมาซึ่งเรื่องยุ่งยากบางอย่างตามมาด้วย ช่วงปลายปีนี้นะคะ มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการคบคน ฟังดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ใครบางคนในที่นี้นี่แหละค่ะ ที่อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากสั่นคลอนที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ความมั่นคงของคุณได้ ทั้งสังคมคนรู้จักเก่าแล้วก็ใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมไหนก็ตาม ถ้าเมื่อใดนะคะที่มีการถูกชักชวนหรือว่าโน้มน้าวไปทำอะไรร่วมกัน โดยเฉพาะนะคะที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตามนะคะ คุณต้องใช้วิจารณญาณให้มาก เพราะก็จะมีคนที่มีเจตนาอื่นแอบแฝงปะปนเข้ามาไม่ใช่ทั้งหมดค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะเป็นการถูกบอกเลิกสัญญา อย่างมนุษย์ทำงานอย่างพวกเรานะคะ ก็จะมีสัญญาณตัวหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือสัญญาจ้างงาน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกเลิกจ้าง ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่คุณดูแล้วนะคะ คุณยังมีความไม่มั่นคงในเรื่องของอาชีพการทำงานเป็นหลักเท่านั้นค่ะ หรือไม่นะคะ คุณยังมีรายได้ทางเดียวอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ปลอดภัย คุณควรที่จะต้องมีแผนสองหรือว่าอาชีพเสริมเผื่อไว้ คนที่เป็นเจ้าของกิจการ คุณก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคู่ค้าคู่สัญญากับของคุณก็ได้ เตรียมความพร้อมไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นการตีความภาพรวมนะคะ เราแค่พยายามหาตัวอย่างนะคะ ให้มันเข้าเกณฑ์กับหลักทรัพย์แล้วก็ลาภผลของพวกคุณ ซึ่งนะคะ มันอาจจะถูกเบียดเบียนด้วยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้ แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลจนเกินเหตุนะคะ มองให้เป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ ต่อจากนี้นะคะ คือเกณฑ์ที่จะเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ เพื่อให้คุณทราบที่มาที่ไปของการตีความนะคะ ว่าทำไมเราควรมองไปในทางที่จะต้องตั้งรับกัน ซึ่งจะมีผลชัดเจนกับคนที่มีดาวอังคารนะคะ ในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในตำแหน่งนี้ ถือว่านะคะมีคาดอัมพุภุมโมอยู่ในพื้นดวงกำเนิด บางคนสงสัยนะคะว่าดาวในพื้นดวงกำเนิดมาจากไหน มาจากการผูกดวงนะคะ นักพยากรณ์จะใช้วัน เดือน ปี และก็เวลาเกิด ระบุจังหวัดที่เกิดได้ก็จะยิ่งดีค่ะ หาจุดกำเนิดของดาวในพื้นดวงของแต่ละคนออกมานะคะ นี่จึงเป็นที่มานะคะว่า ถ้าคุณทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ควรฟังการพยากรณ์จากลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิดจึงค่อยไปฟังจากราศีตามเดือนเกิดแทน เดี๋ยวนี้นะคะก็มีหลายโปรแกรมนะคะที่สามารถคำนวณหาลัคนาออกมาให้คุณได้ ถ้ามีการนะคะตั้งค่านะคะมาตรฐานของช่องนี้ให้คุณเลือกนะคะ ปฏิทินสุริยญาติ มหานาทีห้าชั้น ปรับเวลาตามท้องถิ่นนะคะ และถ้าใครมีดาวในพื้นดวงกำเนิดอยู่ในมืออยู่แล้ว ดูนะคะว่ามีดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งนี้ไหม ถ้ามีก็ควรที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ เมื่อใดนะคะที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปอยู่ในตำแหน่งของราศีที่เป็นสัตว์น้ำ ได้แก่กรกฎ มังกร มีนนะคะ ถือว่าเข้าเกณฑ์คาดอัมพุภุมโม เกณฑ์ของการที่จะมีเหตุให้ต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวค่ะ เลือดตกยางออก อุบัติเหตุ เราพิสูจน์มาด้วยตัวเองแล้วนะคะ เพราะเราก็เป็นคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงเป็นคาดอัมพุภูมิโมเหมือนกัน แล้วก็ไม่จำเป็นด้วยนะคะว่าทักษาจรจะต้องเป็นกาลกินี ไม่เป็นกาลกินีก็มีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ค่ะ แล้วก็ไม่เฉพาะแค่ราศีกรกฎมังกรมีนนะคะ เพราะถ้ามีดาวอังคารในพื้นดวงอยู่ในสามราศีนี้ ถือว่ามีคาดอัมพุภูมิโมในพื้นดวงกำเนิดทั้งสิ้น แค่ว่าความหนักเบาของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะ พอให้ดาวอังคารย้ายเข้าไปในราศีกรกฎเมื่อใดค่ะ แค่ว่าควรจะต้องระวังให้มากขึ้น อันนี้เป็นหลักการทางโหราศาสตร์ที่มาตีความให้ฟังนะคะ แค่ว่าระวังให้มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะถ้าการใช้ชีวิตประจำวันของพวกคุณ จะต้องอยู่บนพื้นฐานของความมีความเสี่ยงนะคะ เช่นว่าต้องเดินทางขับรถกันอยู่เป็นประจำ ระวังนะคะถ้าว่าอยู่บนที่สูง หรือว่างานของคุณจะต้องใช้ของแหลมมีคม และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเสมอไปค่ะ เช่นคุณมีแผนนะคะ มีกำหนดการรักษาโรคประจำตัวบางอย่างอยู่แล้ว ที่จะต้องผ่าต้องเจาะมีเลือดออก ถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็เอาไปทำช่วงนั้น หรือทางบางคนนะคะ มีแผนที่จะโดนมีดหมออยู่แล้วเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดกันไป หรือว่าถ้าร่างกายของคุณแข็งแรงพอนะคะ ที่จะสามารถบริจาคเลือด ก็แนะนำนะคะ และถ้าอยากจะทำบุญบริจาคอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์โรงพยาบาล พวกอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ถือว่าสนับสนุนกัน สรุปนะคะ เกณฑ์นี้ก็คือเตือนเฉพาะคนที่มีดาวอังคารในพื้นดวงกำเนิด ที่อยู่ในราศีกรกฎ ช่วงที่ดาวอังคารโคจรเข้าไปพักองศานะคะ ช่วงนั้นระวังให้มากกว่าคนทั่วไปค่ะ และก่อนที่เราจะจบคลิปนี้กันนะคะ มาสรุปภาพรวมของดาวทั้งสี่ดวงนี้แบบสั้นๆกันค่ะ สำหรับลัคนาราศีมังกร เตรียมตั้งรับความพร้อมที่เกี่ยวกับการคบคนไว้เป็นลำดับแรกเลยนะคะ บุคคลที่สองที่สามที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเข้ามาสร้างความพลิกผันบางอย่างให้กับชีวิตคุณได้ เป็นช่วงเวลาที่ควรที่จะปูรากฐานบางสิ่งบางอย่างนะคะ แบบที่ไม่ไปเร่งรัดเอาผลสำเร็จ มองให้เป็นลาภผลที่คุณจะสามารถใช้ประโยชน์ในอนาคตได้เป็นหลักค่ะ และถ้ามีอะไรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ ดึงจังหวะรอโอกาสที่เหมาะสมกว่าได้ก็ควรรอ พอมีเช่นนั้นนะคะ ก็จะเหมือนเป็นกับการว่ายน้ำทวนกระแส ไปได้ทีละน้อย แต่ก็จะเปลืองแรง แล้วก็เป็นครึ่งปีหลังที่ควรจะบริหารเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ให้ดีค่ะ คนที่ศีลไม่เสมอกัน ไม่ว่าจะกับสถานะไหนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอาชีพการงานที่ทำอยู่ ส่วนเรื่องของการทำมาหาได้นี่ยังมีการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าถ้าคุณจะมีปัญหากับใคร ส่วนใหญ่ก็จะต้องมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเรื่องเงินเรื่องทองกับใคร ก็ไประวังเรื่องอื่นแทนค่ะ ไม่ต้องกังวล ส่วนที่ว่าเดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกันนะคะ สี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วเรายังผ่านกันมาได้ และปลายปีนี้เราก็จะผ่านไปได้อีกเช่นกันค่ะ แค่ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท และที่สำคัญนะคะ ดาวทั้งสี่ดวงนี้ก็เป็นเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งจักรราศีทั้งหมด แค่คัดมาเฉพาะนะคะ เรื่องที่คุณจะต้องวางแผนตั้งรับล่วงหน้า เรื่องดีๆก็อาจจะเกิดขึ้นแทรกสลับเข้ามาได้ทุกเมื่อนะคะ จากอิทธิพลของดาวดวงอื่น ท่านที่ฟังกันมาถึงนาทีนี้นะคะ คุณก็น่าที่จะเป็นนักวางแผนแล้วก็ชอบเตรียมการ ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่เช่นนั้นก็คงฟังกันมาไม่ถึงนาทีนี้นะคะ เพราะว่าช่องนี้นะคะ จะรวยจะปังก็ต้องมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไป และส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปที่การเตือนนะคะ เพื่อช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบา และก็ขอให้นะคะ สิ่งที่เราตีความในทางลบ เกิดขึ้นกับพวกคุณน้อยที่สุดค่ะ ขอให้เส้นทางของพวกเราทุกคนนะคะ ถูกชี้แนะ ถูกนำทางไปในเส้นทางที่ถูกที่ควร เหนื่อยก็ต้องไม่เหนื่อยเปล่ากันค่ะ ไม่ไปผิดทาง แล้วก็พบกับแสงสว่างทางออกในทุกๆปัญหาที่เราจะต้องฝ่าฟัน ขอให้พวกคุณมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตกันในทุกๆด้านนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ